เพราะว่าตั้งใจคิดว่าคงอาจจะเป็นมือใหม่ ก็คงจะดีเรื่อง production แหละ เพราะว่าทำรายการทีวีมานาน แต่ไม่คิดว่าจะมีนางงามที่แบบโอ้โหคุณภาพเยอะมาก แล้วก็ใครที่แบบ ไม่ได้มงในวันนี้ หลาย ๆ คนเราก็เชียร์อยู่ใช่ไหมฮะก็ไม่ได้ <laughs> เราก็จะโอ้โหเสียดายอยู่ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็มากันใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับน้องพลอยก็ดีใจด้วยเดี๋ยวเจอกันนะในเวที Miss Universe Thailand น่าสนุกแล้วล่ะ น่าสนุกแล้วไม่ธรรมดาเหมือนกันนะดีใจด้วย
ผู้เข้าประกวดของพี่ส้มนี่คือสามารถเข้ากองใหญ่ได้ทุกคนเลย
ก็จะสบายๆทุกคนนะครับ เพราะว่าด้วยรูปร่างหน้าตาด้วยเป็น Universe Factor แล้วเนี่ย เรียกว่าประมาณ 8-90% นะฮะที่สามารถที่จะทำงานแล้วก็เข้าไปในกองได้สบายๆครับ ก็ต้องดีใจกับพี่ส้มด้วย แล้วก็พี่ส้มกระซิบมาว่า ได้กำไร โอ้โห อันนี้สบายใจ เพราะว่าเห็นแกใช้เงินเยอะขนาดนี้เราก็เลยเป็นห่วงว่า เอ๊ะจะรอดไหมอะไรเงี้ย แต่ว่า แกคงแบบไปหลอกล่อสปอนเซอร์เก่งนะฮะ คงไปรับกันมาเยอะฮะ ได้ข่าวว่ารับบางรายเป็น10 10 ล้านก็ดีไงฮะ เราดีใจที่แบบ เราแตกแบรนด์ออกไปเพื่อให้ทุกคนได้ไปพัฒนาธุรกิจและประสบความสำเร็จ นอกจากคนมงที่สมมงแล้วเนี่ย คนที่จัดให้มงเนี่ยก็ฐานะดีขึ้น อันนี้มีความสุขครับ โอเคนะฮะ
วันนี้แฟนนางงามก็เลยชมว่าพี่ส้มจัดงานดีอะไรเงี้ย
ดี
แล้วก็เลยเหมือนเป็นการกู้หน้าให้เหมือนเว MUT หลายจังหวัดที่ผ่านมา
ไม่ได้ไปติดหนี้ใครจะต้องมากู้ทำไม <laughs> แหมเขาก็ดีกันทุกจังหวัดแหละตามบริบท เมื่อวานนี้ตอนเย็นผมไปรอบ prelim ที่สมุยก็ดี ทุกคนดีหมดนะฮะแบบผมก็ได้ว่าใครไม่ดีแต่หมายถึงว่าพี่ส้มเนี่ยคือทุกคนต้องพูดถึงแหละ เพราะเนื่องจากว่าเธอทำครั้งแรกในชีวิต แล้วก็ เป็นคนที่ไม่น่าจะแบบอยู่ในสายนางงามอ่ะ น่าจะเป็นสายทีวีทอล์กโชว์อะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยว้าวผิดปกตินะครับ แต่คนอื่นก็เก่งนะครับ หลาย ๆ จังหวัดก็ดีนะครับ ที่ทำมาทั้งหมดครับ ดีครับดี เพราะว่าผมก็เล็งไว้อยู่ประมาณ2คน3คน ผมว่า1ใน 2-3 คนนี้แหละคงต้องได้ แล้วก็คนที่ได้น้องพลอยก็เป็นหนึ่งในคนที่เราก็เก่งกันแล้วผมว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็ คงคาดเดาได้อะครับ เพราะว่าน้องเองนะครับ performance ดี แล้วก็เป็นนางแบบระดับสากล แล้วก็ผ่านงานอินเตอร์มาค่อนข้างเยอะนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ น้องพูดไทยชัดไหม <laughs> อันนี้ยังไม่รู้จริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราเข้ากองใหญ่แล้ว ภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะแต่เดี๋ยวก็จะได้ยินว่าน้องพูดไทยได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ต้นเรามีอะไรต้องปรับไหมคะ
ต้องปรับไหมล่ะครับ ก็อาจจะมีนะครับเรื่องการเดินนะครับเพราะว่าน้องยังติดแอบเดินเป็นนางแบบไปนิดนึง ก็คือเดินกระชากเข่านะฮะที่เห็นตอนเดินนะกระตุกเข่านิดนึงนะเพราะว่าถ้าเป็นนางงามเราต้อง stretch เข่าก็คือยืดเข่าตึง แล้วก็ค่อยๆ move ค่อยๆ move ผมว่าไม่ยากครับ เพราะว่านั่งอยู่กับเชอเอมเชอเอมก็บอกว่าเป็นนางแบบรุ่นเดียวกัน นะฮะนางแบบส่วนมากบอสนางแบบส่วนมากประกวดนางงามครั้งแรกจะเป็นอย่างเงี้ย คือเข่าอ่ะจะกระตุกเพราะเนื่องจากว่าติดเดินแบบมันจะกระตุกเข่าแต่นางงามจะเดินทอดน่องทอดเข่า เดี๋ยวผมว่าอยู่ในกองแบบ ชั่วโมงเดียวก็ทำได้เพราะว่า body balance อยู่แล้วเหลือเพียงแค่ให้น้ำหนักไปลงที่สะโพกนะฮะอย่าไปลงที่หัวเข่านะครับเคล็ดลับง่ายๆก็ทำได้ครับ
ก็ค่ะขอถามดราม่า MUT ก่อนหน้านี้หน่อยค่ะเพราะว่ามันมีหลายกระแสมากทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องมงกุฎอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ได้หมดทุกอย่างครับถามได้หมดก็เรื่องเพลงนะครับก็บอกไปแล้วว่า ทันทีที่จังหวัดเขาเข้าใจผิดนะ organize เขาเป็นคนเลือกผิดนะครับเพราะว่าเราได้เคยมีจดหมายเป็นอีเมลแจ้งไปทุกจังหวัดแล้วแต่ว่า ด้วยการที่เขาอาจจะไม่ได้เข้าไปควบคุมบริษัทรับจ้าง production เต็มที่เขาบริษัทรับจ้างก็เลยนึกว่ามันอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมดใช้ได้หมดก็เลยแบบ มีเพลงที่พลาดออกไปแต่ว่าพอเราทราบว่าพลาดเนี่ย เราก็บอกให้ทางจังหวัด นะฮะได้เขียนขออภัย เราชัดไปชัดเจนนะฮะเขียนขออภัยแล้วก็ปิดการมองเห็น นะฮะ ในการประกวดทันทีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเพลงใหม่แล้วถึงจะอัปโหลดให้ใหม่เราก็ เป็นการแก้ปัญหาให้แล้วก็เป็นการขออภัยให้นะครับแล้วก็ผมก็ว่า น่าจะแก้ปัญหาที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าด้วยตัวเขาไม่รู้ครับ ส่วนเรื่องมงกุฎเมื่อวานได้คุยกับ พี่ก๊อฟบอกว่า แรงบันดาลใจอ่ะมาจากสมัยรุ่นคุณปุ๋ยพรทิพย์ นะฮะเขาส่ง reference เป็นอย่างนั้นจริงๆ นะฮะไปกับบริษัทที่ทำมงกุฎ ว่าเขาอยากให้ย้อนกลับไปในยุคของพี่ปุ๋ยพรทิพย์ลักษณะบานๆเหมือนกันอย่างเงี้ย นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าสื่อสารกันแบบไหนซึ่งทางร้านทำมงกุฎ ได้ไปตอบ อีกแบบหนึ่งว่าเป็นความต้องการซึ่งพี่ก๊อฟยืนยันแล้วว่าพี่ก๊อฟไม่สบายใจก็ตำหนิบริษัททำมงกุฎแล้วว่าฉันมีหลักฐานว่าฉันส่ง reference ให้เธอเป็นรูปมงกุฎของพี่ปุ๋ยพรทิพย์ นะฮะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ผมว่า จริงๆแล้วเหมือนไหมผมว่ามงกุฎมันก็มีลักษณะไม่ไกลจากกันในลักษณะรูปแบบถ้าเป็น Cartier ลักษณะอย่างที่เห็นคือเขาเรียกว่า Cartier มันก็จะเป็น Cartier ทรงมันใกล้กันมาก นะครับอาจจะแตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็ถ้าเป็น crown มันก็จะเป็นแบบทรงรอบซึ่งมันก็ลักษณะ crown มันก็ใกล้ๆกันนะฮะมันก็คงจะหลีกเลี่ยงฟังก์ชัน ที่ลักษณะใกล้กันค่อนข้างยากมากนะครับแต่ว่าทาง PD เมื่อวานผมก็สอบสวนให้แล้ว ว่าเอาดีๆนะฮะมีปัญหาอะไรเรื่องเหล่านี้ได้อธิบายมั้งไหมแล้วมันความจริงคืออะไรเขาบอกว่า เขาส่งมงกุฎของ คุณปุ๋ยพรทิพย์ไปให้ นะฮะแล้วทางนู้นบอกว่าออกมาเป็นแบบนี้แล้วทาง PD เขาไม่ทันได้ดูว่ามงกุฎ ที่อ้างถึงว่าแบบใช้อ่ะเขาไม่รู้จริงๆเพราะเขาไม่ได้ ดูเวทีนั้นนะครับเขาก็เลยไม่รู้จริงๆพอเขารู้ปั๊บเขาก็บอกมันก็คล้ายๆนะ แต่ว่า reference ก็คือ คุณปุ๋ยพรทิพย์จริงๆแล้วเขาก็ต่อว่าไปที่คนทำแล้ว
คือเป็นการแบบว่าสื่อสารที่ผิดพลาดแล้วก็ไม่ได้ตรวจเช็คหรือเปล่า
ผมว่าถ้าให้ผมเดาก็คงอาจจะเป็นบริษัทมงกุฎอาจจะขยับง่ายอะฮะก็คือมี pattern อยู่แล้วก็ขยับออกไป
อ๋อ
ให้มันเป็นแบบสไตล์ของปุ๋ยพรทิพย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่โลโก้เป็นมังกรเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็น นครสวรรค์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเนาะหรือจะไม่เล็กน้อยก็ได้สำหรับบางคนนะฮะก็น้อมรับในทุกคำติชมครับพยายามที่จะไม่ปะทะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ ตรวจสอบมาให้แล้วเขาก็ยืนยันว่า reference ที่ส่งให้เป็นสมัยคุณพรทิพย์นาคหิรัญกนกซึ่งมีลักษณะเหมือนใกล้เคียงกันนะเพียงแค่ว่าทำออกมาแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าใกล้เคียง ของใหม่ที่เพิ่งทำเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่ครับ
อย่าง มิสยูนิเวิร์สสระแก้วครับหลายคนก็ฮือฮาเป็น real size คนแรกในยุค
ผมว่าตอนแรกๆผมก็เซอร์ไพรส์นะ ผมก็เซอร์ไพรส์ว่าอ้าวเหรออะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับเพราะผมเป็นคนตรงๆนะฮะผมให้คนเช็คว่าเอาอายุเท่าไหร่อายุ29แล้วทุกๆครั้งที่ผมไลฟ์น้องก็เข้ามาเล่นกับผมผมก็เลยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่น้องมีคือความพยายามและความเป็นบ้านๆความเป็นคนที่พยายามที่จะเข้าหาตลอดเวลาอันนี้คือส่วนดีแต่ถามว่าน้องต้องพัฒนาไหมก็ดีครับถ้าพัฒนารูปร่างลักษณะมันก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมที่จะต้องพัฒนากันต่อไป แต่ถามว่าผิดกฎไหม ในเมื่อ Miss Universe ใหญ่ปลดปล่อยทุกกฎ นะครับไม่มีการพิจารณาเรื่องหุ่นไม่มีการพิจารณาเรื่องอายุ ไม่มีการพิจารณาเรื่องข้ามเพศผมว่าน้องก็ไม่ได้ทำผิดกฎ นะฮะแต่ว่าน้องเมื่อแข่งขันกับคนอื่นน้องจะเสียเปรียบหรือไม่ก็ต้องดูในตอนเก็บตัวแล้วก็ดูผลลัพธ์นะฮะใน Miss Universe ไปไทยแลนด์ที่ปลายทางแต่ถามว่า มันผิดหลักกติกาไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะเพราะบังเอิญว่า Universe เขาถอนกติกาออกไปจนหมด นะฮะมันก็เลยกลายเป็นลักษณะแบบนี้ครับแต่ไม่เป็นไรก็ให้กำลังใจน้องแล้วอยากให้น้อง ไปออกกำลังกายนะครับไปฟิตนะอย่าให้ใครเขามากล่าวหาแล้วก็เราไม่พัฒนาอันนั้นเราจะเป็นคนที่ไม่เหมาะสมครับ
ยังหุ่นแบบนี้ในยุคพี่ณวัฒน์มีโอกาสที่จะเข้ารอบอย่าง77ตอนเหลือ15อย่างเงี้ยมีโอกาสไหม
โอ้ ตอนนี้ผมไม่สามารถจะพูดได้ว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาสนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าต่อสู้กับคนที่ strong กว่านะฮะเพราะว่าตามคอนเซปต์ไทยแลนด์เราหา beauty queen ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะฮะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าเราเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจน้องในการปรับปรุงตัวพัฒนานะฮะศักยภาพภายนอกผมว่าภายในน้องน่าจะดีแหละเพราะว่าน้องรู้สึกไม่นอยนะครับแล้วน้องก็มี social awareness ทุกวันแล้วก็มีคนตามไปหาน้องหมายถึงในโซเชียลค่อนข้างเยอะนะครับก็ให้โอกาสเนี้ยลองออกกำลังกายลองปรับรูปร่างปรับอาหารดูนะฮะในฐานะที่แฟนคลับมีมากขึ้นก็เผื่อจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตครับ
พี่ว่าค่ะพอมันไม่มีการกำหนด เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ผู้เข้าประกวดแบบ มันไม่ได้ใช้นางงามอะไรอย่างเงี้ยแล้วชาววงการนางงามก็เอามา
ก็ ผมว่ามันเป็นยุค universe ด้วยอะครับ ปัจจุบันอย่างเช่น เมื่อ 2 ปีที่แล้ว Miss Universe เนปาล แล้วก็เป็น Miss Universe ที่รูปร่างใหญ่มาก แต่ก็เข้ารอบนะแคนาดาก็เข้ารอบนะครับ มันก็เลยบอกยากนะฮะว่า เดี๋ยวนี้เขาต้องการ confidence แบบไหน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาปลดปล่อย แต่ถามว่าถ้ามาถึงมือผม ผมก็จะช่วยกลั่นกรองให้ในระดับหนึ่งที่เป็นไทยแลนด์นะครับ แต่ในระดับสากลก็พยายามกลั่นกรองกันอยู่ เพิ่งกลับมาจากเม็กซิโก ก็ได้คุยกันว่าเราจะทำอย่างนี้ เราจะทำอย่างนี้ ยังไงเราต้องกลับมาสู่ยุคของนางงามจริง ๆ ถึงแม้ว่ากฎกติกาเราจะเปิด ค่อนข้างจะมาก แต่ถามว่าจะเปลี่ยนกฎทันทีได้ไหม คนอเมริกันเขาเป็นคนที่คิดเยอะ เขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ๆเนี่ยมาเปลี่ยนกฎเขาจะถูกโจมตี นะฮะจากสมมุติว่าถ้าจะยกเลิกข้ามเพศ ก็จะถูกกลุ่ม LGBT ที่ข้ามเพศแล้วเนี่ย จะแอนตี้ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะลดอายุก็จะถูกกลุ่มคนที่ไม่คำนึงถึงอายุ สิทธิมนุษยชนเขาก็จะโจมตีเพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่ปรับกติกา แต่ว่าเราจะรู้กันภายในว่า เราก็พยายามเลือก choice ที่มันเป็น Universe Factor ตั้งแต่ในสมัยก่อน ให้ได้มากที่สุด ให้พยายามให้เป็นกลุ่มผู้ชนะให้ได้ครับ
อันนี้มาถึงเรื่องของแฟนบ้างค่ะ หลายคน
ฮะ
บอกว่าเหมือนบอสช่วงนี้เหมือนจะดูปล่อยๆนางงาม
ท้อ <laughs> ไม่เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ คือเราก็เห็นนะครับว่าน้องค่อนข้างจะท้วมขึ้น นะก็ยอมรับครับ เพราะว่ามันจริงนะฮะเพราะว่าเราก็พยายามเตือนน้อง แต่ว่ามันอาจจะไม่อยู่เพราะน้องเนี่ยกลับไปเรียนหนังสือ พอไปกลับไปเรียนหนังสือเนี่ยไม่มี AR ดูนะครับเพราะต้องกลับไปอยู่บ้านที่ขอนแก่น ต้องเข้าเรียนที่มหาลัยขอนแก่นต่อ เพราะว่าน้อง drop มาประมาณปี 2 ปีแล้ว drop อีกไม่ได้ นะฮะก็เสียดายผลการเรียน เพราะฉะนั้นก็เลย ให้น้องกลับไปเรียนน้องก็อาจจะสนุกกับการรับประทาน นะฮะแล้วน้องเป็นคนที่แบบน้ำหนักขึ้นเร็ว ผมว่าสำหรับน้อง ผมก็เข้าใจนะครับ แล้วผมก็จะไม่บังคับน้องเรื่องการรับประทานอีกแล้ว เพราะว่าดูรู้สึกน้องมีทุกข์นะฮะแล้วน้องก็บอกว่า ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ประกวดจังหวัดจนถึงประเทศเนี่ย น้องก็เต็มความสามารถแล้วจนลิ้นเนี่ยแทบจะรับรสอื่นไม่ได้นอกจากรสจืด ชีวิตไม่มีสีสันไม่มีรสชาติ แล้วน้องก็บอกว่า น้องจะหันกลับไปเรียนหนังสือ นะสัตวแพทย์ให้จบ นะฮะในช่วงนี้ก็ขอ enjoy หน่อยนึงนะครับ ก็คงเป็นไปตามนั้นครับ
คือน้องมีการขออนุญาตจาก
พี่วัดก่อนหน้านี้แล้ว
คุยกันปกติแต่ไม่ได้ขออนุญาตเข้าใจว่าเอาล่ะกลับไปเที่ยวนี้ก็คงกินอาหารที่มันรสจัดจ้านกินอาหารเยอะกินผงชูรสเยอะมันก็คงต้องบวมขึ้นครับผมอย่าไปจับจ้องน้องเลยเพราะว่าผมว่า ในเมื่อเราเองเราก็เห็นว่าน้องอยากจะไปทางเรียนให้จบ เราก็คงปล่อยน้องไป นะฮะแล้วก็น้องก็อาจจะแบบ น้ำหนักขึ้นหรืออะไรเงี้ยสิ่งที่น้องจะมีผลกระทบไม่ใช่ทางเราอย่างเดียวคือตัวน้องเองก็ต้องฝากข้อความถึงแจนด้วยว่า ถ้าเราเลือกที่จะกลับไปเรียนแล้วเราอาจจะเลือกที่รับประทานอร่อย เราก็ต้องตั้งรับกับโซเชียลที่เขาคาดหวังว่าคำว่านางงามจะต้องมีรูปร่างแบบไหนให้ทันถ้าไม่ทันก็ออกจากโซเชียลไปครับ
ล่าสุดได้มีการพูดคุยกันไหมครับน้องมีน้อยไหมครับ
พูดครับ ผมไม่ได้พูดเองนะให้ AR พูดก็พูดกันอยู่ครับก็พูดกันเรื่องปกติแต่น้องบอกว่า ถ้ามีงานอะไรก็ยินดีมาทำให้แต่ว่าก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับสภาพมันก็เป็นอย่างนี้แล้วถ้าให้น้องไปออกกำลังกายแล้วต้องไปเรียนน้องก็ไม่ไหวอีกงั้นก็ให้น้องเรียนนะครับ
แต่น้องไม่ได้มีเครียดอะไรกับดาราที่หลังจากที่พอน้องไลฟ์สด
ผมว่า แรกๆเขาเครียดนะครับแต่ครั้งที่ไปเดินแบบที่ไอคอนสยามกลับมาน้องไม่ค่อยเครียด นะฮะน่าจะเห็นว่ามันเลยจุดเครียดแล้วไปเถอะนะ <laughs> มันไม่ไหวแล้วก็ปล่อยมันไปครับ นะฮะ
พี่วัดอีกเรื่องหนึ่งค่ะสำหรับดราม่าธกสครับไปยังไงบ้างครับ
ก็ผมว่ามันก็จบลงแล้วนะครับวันอังคารนี้ผมจะไปหาผู้จัดการใหญ่ธกส.จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องภายในบริษัทผมเองอ่ะผิดพลาดด้วย ในกรณีที่ผมนั่งไลฟ์ขายของอยู่ออฟฟิศกับลูกน้องแล้วผมก็สนุกเพลินลูกน้องเอาเอกสารมาให้เซ็น แล้วลูกน้องก็เอาของขวัญจากธกส.มาให้ผมบอกว่าฝากให้บอสด้วยนู่นนี่นั่นให้ไปลองกินเพราะสินค้าจะต้องเข้ามาขายด้วย ในตะกร้าของ MGI ผมก็เลยบอกอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็แกล้งแซวไปว่าเอ้ยอันนี้100 ล้านหรือ10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็บอกโอ้ยไม่ใช่100 ล้านหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะเป็นหลักแถว10มั้ง มันก็เป็นเรื่องของผมไงแต่ผมก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพราะแรงอิจฉาของคนอ่ะ มันทำให้ป่วนกันไปหมดคือจริงๆมันไม่ใช่ธุระแล้วก็ไม่เคยมีประเพณีแบบนี้ ไม่ว่าเวทีไหนเขามีสปอนเซอร์ผมว่าแฟนคลับฝั่งผมก็ไม่เคยมีไปละลาบละล้วงสปอนเซอร์นะ จริงๆครับและเหตุการณ์แบบนี้มันก็ไม่ได้เกิดครั้งแรก กับผมมันเคยเกิดกับสปอนเซอร์ผมหลายคน แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเช่นอยากรู้จังเลยทำไมไม่มาที่นั่นทำไมให้แต่ที่นี่ทำไมเลือกแต่พรีเซนเตอร์เป็นฝั่งนี้อะไรเงี้ยผมก็เฉยๆแต่ครั้งนี้ ไปจู่โจม องค์กรเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็คนที่อิจฉาเนี่ยเริ่มให้ข้อมูลที่ผิดพลาด ก็คือไหนบอกว่าจะไม่รับงบประมาณของรัฐบาลทำไมเป็นงบของธกส.ก็ผมก็บอกว่าเอ๊ะคนที่พูดอ่ะเขาไม่มีความรู้จริงๆหรือเขาแกล้งไม่รู้ธกส.ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้ภาษีของประเทศธกส.เป็นธนาคารขึ้นทะเบียนกับธนาคารปกติ ขึ้นกับธนาคารแห่งประเทศไทยขึ้นกับระบบธนาคารสากล นะครับเป็นเรื่องปกติที่กำไรมาจากเงินฝากเงินกู้ธนบัตร สินเชื่อ เป็นการทำกำไรเหมือนกับธนาคารไทยพาณิชย์เหมือนกับกรุงศรีเหมือนกับทุกธนาคารแล้วเอาผลกำไรมาซื้อสื่อโฆษณา ไม่ได้เอาภาษีมาซื้อสื่อ ก็ไปโจมตีผมว่าไหนบอกไม่รับเห็นไหม กลืนน้ำลายตัวเองนู่นนี่นั่นด่าใหญ่เลยอะไรเงี้ยผมก็งงเฮ้ยมันเข้าใจเลยผิดหรือเปล่า เพียงแค่ว่ากระทรวงการคลังถือหุ้น จำนวนมากเพราะกระทรวงการคลังเขามีเงินเหลือเยอะเขาก็ไปลงทุนเช่นแต่ก่อนลงทุนการบินไทย เข้าไปลงทุนเพื่อเอาปันผลกลับไปเขาไม่ได้เอาภาษีมาใช้ เพราะฉะนั้นผมก็แก้โจทย์นี้ปรากฏมันก็ลามปามไปถึง การไป inbox ถามเขาจนผู้หลักผู้ใหญ่เขารำคาญแล้วก็บังเอิญว่าในนั้นเนี่ย มีชื่อน้องพลอยถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็เป็นพนักงานอยู่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ อาจจะเป็นติ่งของใครก็ไม่รู้ ก็โวยวายออกมาเพราะว่าไปแอบโทรหาเอเจนซี่ ไปแอบเพราะว่าธนาคารบางส่วนซื้อเองบางส่วนต้องให้งบจากเอเจนซี่เข้ามาซื้อ ก็ได้ข้อมูลผิดๆถูกๆก็รีบเอาไปด่าผมแล้วก็ให้เป็นสารตั้งต้นให้เพจที่แบบ เขาไม่ค่อยชอบเราอ่ะเอาไปใช้เต็มไปหมดเลย ด่าเราเต็มไปหมดทีนี้เราก็เลยตกใจทางธนาคารก็ตกใจ ก็เลยตามหาเพจนี้ ธนาคารก็เรียกไปตำหนิแล้วก็ลบโพสต์ทิ้ง แล้วก็ขอโทษ แล้วก็จับปิดคอมเมนต์ไม่ให้คนคอมเมนต์แต่สักพักหนึ่งอยู่ไม่ไหว ก็เลยปิดเพจไปแล้วตอนนี้ปิดเฟซไปแล้วปิดเฟซไปตั้งแต่เมื่อวานนะ เรื่องมันมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรผิดเลยผมก็ไม่ได้ผิดธนาคารก็ไม่ได้ผิดแล้วก็อะไรก็ไม่มีการผิดผิดอย่างเดียวคือความอิจฉาของคนความอิจฉาของคนทำให้เกิดเรื่องอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนผมยืนยันนะผมไม่เคยทำใครก่อน ผมไม่เคยหาเรื่องใครก่อนเนี่ยเป็นยกตัวอย่างครั้งที่กี่ร้อยแล้วไม่รู้นี่คือการหาเรื่องผม แล้วให้ผมต้องมามีปัญหาแล้วให้ผมต้องไปนั่งอธิบายหรือไปเถียงกลับในข้อเท็จจริงซึ่งมันน่ารำคาญมากเลิกยุ่งกับผมดีที่สุดครับผมจะขายรายไหนก็เรื่องของผมถ้าอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่จริง ทุกคนเปิดดูได้หมดเพราะเราอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อครบ3เดือนทุกๆคิวเราจะส่งทั้งหมดเข้าตลาดหลักทรัพย์รายไหนจ่ายเท่าไหร่คุณไปดูเอาเลยง่ายที่สุดครับ
ยังบุคลากรของทางธกสที่เขาออกมา พี่ณวัฒน์ครับมีแนวทางในการจัดการยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยววันอังคารไปหาผู้จัดการใหญ่ก็จะพยายามเจอตัวน้องเขา นะฮะให้เขามาทำคลิปขอโทษต่อหน้า คือคงไม่ได้เอาเรื่องทางกฎหมายครับเพราะว่าผมว่าเสียเวลาแต่อยากให้เขา อย่าทำให้องค์กรต้องเสื่อมเสียเพราะคนเราทำงานในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการเงิน financial ความลับหรือเรื่องของลูกค้าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องไม่ได้ตระหนักสิ่งเหล่านี้ ผมว่าน้องก็ไม่น่าจะทำงานอยู่ธกส.แล้วน้องทำงานมานานแล้วด้วยนะครับ นะฮะแต่ว่าผมทราบชื่อจริงนามสกุลจริงทุกอย่างหมดแล้วครับ
พี่ณวัฒน์ค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องนึงค่ะสำหรับเพจจอจอที่บอกว่าห้ามณวัฒน์พูดถึง
โอเคนะ ครับก็เขาห้ามพูดถึงก็อย่าพูดเขาสิฮะ ก็แล้วแต่เขาครับอะไรก็ได้ครับ ผมไม่ได้ ก็อย่างเงี้ยผมก็ยอมรับทุกอย่างไม่มีปัญหาธรรมดาผมต้องเป็นคนแบนเพราะเนื่องจากว่าผมจะแบนเฉพาะขยะ สายคนบอกว่าไปแบนเขาหมดแบนเขาแบนเขาแบนเขาเดี๋ยวจะไม่เหลือใครผมเหลือเฉพาะคนที่ เป็นน้ำดีกับผม แล้วเป็นคนที่แบบกัลยาณมิตร แล้วผมจะเก็บคนที่เป็นเหมือน ขยะ ไม่เคยมีคำว่า ชมไม่เป็นไรไม่เคยมีข้อเท็จจริงจริงๆสักครั้งมีแต่หลอกลวง มีแต่เต้าข่าว มีแต่เนี่ยเห็นไหมธกส.รีบเอาไปกันหมดเลยมีใครขอโทษผมสักคำมึงนะไม่มี อย่างมากก็แค่ลบทิ้งเพจนี้ก็แค่ลบทิ้ง แล้วพอลบทิ้งเสร็จแล้วมาพานว่าห้ามผมพูดถึงผมไม่อยากพูดอยู่แล้ว อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะที่เขาพิจารณาตัวเอง นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะได้สบายใจว่าเราไม่ได้แบน นะฮะแต่ว่าเขายุติ ความเกี่ยวข้องนะฮะด้วยตัวของเขาเองครับผม
ส่วนพลอยยังไม่ได้มีการมาติดต่อหรืออะไรขอโทษพี่ณวัฒน์โดยตรง
อะไรน้องพลอยไม่ครับไม่ฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันวันอังคารคิดว่าน่าจะเจอนะครับเพราะว่าจะไปที่ธนาคารธกส.สำนักงานใหญ่ที่พหลโยธินนัดผู้จัดการใหญ่ไว้ เพราะว่าจะต้องเข้าไปดูสินค้าเผอิญว่าต้องเข้าไปดูสินค้าช่วยเกษตรกรเอามาขายใน MGI เราเป็น collaborate กันนะฮะน้องเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอก เรากำลังสร้างความเจริญสร้างยอดขายให้ธกส.แต่น้องเขาว่าอาจจะเป็นติ่งแฟนนางงามเวทีอะไรเราไม่อยากกล่าวหาแต่เข้าไปแล้วเราก็เห็นนะฮะแต่มาโจมตีเราตูมตูมเรื่องเท็จแบบนี้เอาจริงๆนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบ นะฮะก็ไม่เหมาะสมครับ โอเคเนาะไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
จะพานางงามลงถนน ทำเป็นเอกสารแล้วนัดแล้วเอาไปยื่นผมไม่ได้บอกลงถนนนะ เพราะว่าผมยังยืนยันจุดเดิมนะครับว่าประท้วง คำว่าประท้วงไม่ได้หมายความว่าลงถนนการประท้วงมีหลากหลายรูปแบบเช่นเหมือนกับศัพท์ทั่วไปคือการวีโต้นะฮะเช่นไปส่งเอกสารไปเข้าพบอดอาหาร หรือการกระทำใดๆเขาเรียกว่าประท้วงคือการไม่เห็นด้วยผมไม่ได้ลงถนนแต่ผมประท้วงซึ่งทุกวันนี้ผมก็ยังประท้วง ถ้ายังไม่เปิดรับผมว่าจะให้เชเอบอะเอาจดหมายอะ ปิดผนึกส่งที่รัฐสภาส่งที่ทำเนียบ นะในลำดับต่อไปเพราะตอนนี้ติดต่อแกบอกยุ่งมากแกกำลังปรับ คณะรัฐมนตรี นะก็เลยไม่ว่างให้พบจริงๆครับ แกก็เลยยังไม่ว่างให้พบ ผมก็มีความรู้สึกว่า ประเทศชาติมันก็สำคัญเนาะเราก็ยังมุ่งมั่นเหมือนเดิมที่ยืนยันว่าควรยุบสภา นะครับเพราะว่าถ้าไม่ยุบสภาเนี่ย ลาออกเราจะได้คนกลุ่มเดิม แล้วเราได้ผู้นำอยู่ในกลุ่มที่เราเห็นแคนดิเดตแล้วเราคิดว่าเรารับไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติยื้อไว้นานเราก็ไม่เอาปฏิวัติเพราะประชาธิปไตยต้องไม่มีปฏิวัติเราก็คิดว่าดีที่สุดก็คือยุบสภา เอาอำนาจให้ประชาชนส่วนติ่งฝั่งที่ไม่อยากให้ยุบก็มาด่าผมว่าทำไมต้องยุบในเมื่อเลือกตั้งมาก็ต้องอยู่ให้ครบ ผมก็อยากอยู่ให้ครบแต่ถ้ามันเละขนาดนี้ โดยเฉพาะเรื่องคุณฮุนเซนน่ะเราก็ต้องยอมที่จะยุบดีกว่า อย่าเอาเรื่องเรื่องหนึ่งมาพูดเพื่อจะแบบบดบังเรื่องที่สำคัญยังคงยืนยันว่าอยากให้ยุบครับ มันจะได้ไปต่อได้
แล้วสิ่งที่บอสโพสต์ไปอะค่ะ เขาเรียกข้างแต่คนเขามองว่า คนละมุมกับบอส
น่าจะมุมเดียวกันเพราะน้องก็แชร์ใหม่ ก็คุยกัน นะเพราะน้องคุยในเรื่องของไม่เอารัฐประหารผมก็คุยผมก็มีสตอรี่ก็ส่งให้น้องดูมันก็ตรงกันนะครับแต่คนชอบเสี้ยมอ่ะนะฮะก็ต้องปล่อยกันไป เพราะว่าเหนื่อยที่จะอธิบายครับ โอเคเนาะขอบคุณครับ
เอาพี่วัดถ่ายรูปค่ะไอหนึ่งสองครับหนึ่งสองขอบคุณค่ะ พี่วัดคิดว่าน้ำจะมงไหมคะ
อะไรนะ
นาฟี่จะมงไหมคะ
ก็ไปถึงจังหวัดภาคใต้แล้วถ้าไม่มงก็อย่ากลับมา